อันนี้กะว่าจะซื้อเนื้อมาสไลด์ครับ ที่สั่งอันนั้นมาพร้อมกันก็พร้อมกับชุดมีด เพราะบางทีผมเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะครับ จำเป็นต้องมีชุดมีดหลายๆอย่าง อันนี้ก็คือหลัก สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ได้กี่ชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกชิ้น เป็นมีดแบบสับ มีดแบบ หั่นเนื้อ หั่นปลา หั่นผัก หั่นผลไม้ อันนี้เป็นแบบตัด ตัดผลไม้ ตัดปู ตัดกุ้ง อันนี้เป็นแบบปอก ไปดูข้างในกันครับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท พร้อมค่าส่ง ถูกครับ นี่ของจริงจะเป็นแบบนี้ อันนี้ยาว ดูความยาวกันครับ ใบนี้ยาวแปดนิ้ว จะเล็กลงมาหน่อย อันนี้ อันนี้ก็แปดนิ้ว อันนี้ก็แปดนิ้ว แต่ว่าความ ความใหญ่ ความยาวเท่ากันครับ แต่ว่า ความกว้างตรงนี้ไม่เท่ากัน อันนี้ก็คือ แปดนิ้ว นะครับ อันนี้ เจ็ดนิ้ว เป็นมีดปังตอเหมือนกับเอาไว้ สับกระดูกสับอะไรนะครับ น้ำหนักกำลังพอดี สวยงามครับผม แล้วก็ มีดหั่นเล็กๆ ปอกผลไม้ ปอก กระเทียม ปอกหอม ขนาดห้านิ้ว ส่วนตัวนี้ก็มาพร้อมกับ ตัว ปอกเปลือกผลไม้นะครับ ปอกแครอท แล้วก็อันนี้ก็คือ กรรไกรนะครับ เอาอันนี้ไว้เปิด เปิดขวด อันนี้ไว้สำหรับ ตัด ตัดปู ตัดกุ้ง ตัดกระดูกปลานะครับ นี่ที่เป็นหยักๆ อันนี้ก็ อันนี้ก็น่าจะล็อก สำหรับแกะปูนะครับ ผมว่านะ เอาปูเข้าไป นี่เพื่อให้มันแปะ แปะไอ้พวกก้าม ก้ามปูครับ แล้วก็แกะกิน สะดวกนะครับ นี่คือ อุปกรณ์มาดูความคมของมันครับ ผมจะลองคม อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าแร่ แร่ก็คือแบบจืดอย่างนี้นะครับ ไปดูความคมกัน ผมก็จะใช้กระดาษ นี่ครับ คมไหมครับดู นี่ คมไม่คมก็เห็นไหมครับ ถามว่ามีดคมไม่คมก็ต้องไปเฉือนกระดาษดูครับ ว้าว โกนหนวดได้ครับนี่ เหมาะ พวกนี้แหละครับ ก็เหมือนกันครับผม ลองตัวเล็ก ตัวเล็กน้องสุด คมทุกอันครับผมนี่ ทีนี้เราไปทำหมูกระทะกันครับ เหมาะมากครับ หรือไม่เราก็ อาจจะทำแบบลูกเต๋าครับ ครับเราเราทำได้ หลายแบบครับหรือไม่บางทีก็ บางคนชอบ แบบหั่นสไลด์บางๆ แล้วค่อยมามาซอย ซอยบางๆนะครับทำเป็นแผ่น เช่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ พอดีหมดพอดี คือเราหั่นบางๆครับผม เช่นเราทำให้มันบางๆ แล้วเราก็มาสับ สับแบบนี้ครับ จะเป็นฝอยนะครับผม นี่จะเป็นฝอยแบบนี้ครับ เหมาะมาก อย่างลูกชิ้นก็ไม่ต้องพูดถึงครับมันเป็นเนื้อบางๆแล้วก็ คือการหั่นเนื้อครับคือเป็นการดึง ความดิ่งยิ่งยิ่งความยาวของมีดดีนะครับเป็นการดึง ดึงจาก ที่นี่ อย่างนี้ครับ ดึงเข้ามาหาตัวอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นการดึงนี่คือมันทำให้เนื้อช้ำครับผมแล้วก็เฉือนแบบเฉือนเนื้อเฉือนปลา ดึงเข้าหาตัว แค่นี้ครับ